แม่หมอนก็ต้มอึ่งเด้อพี่น้องเด้อเปื่อยแล้วสิต้มซั่วอึ่งกินอีกบาทนี่เต็มหม้ออึ่งนี่กินสำไดหนึ่งกิโลพี่น้องอืมอ่านี่ก็ลูกสาวมายามพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเบิ่งอึ้งแม่หมอนต้มปอตาแซ่บแต่อุรัวอยู่
เออนางนม อืม อืม เออแต่แซ่บ
อยู่ไทยแพงไงเนาะอยู่ไทยเนาะ
อึ่งอึ่งไข่เลยแหละนี่อืม
เออไข่อะสี่ห้าร้อยมาอยู่
แซ่บ
สบาย
ไทย
อืมอืม
ดีจ้า
แม่ว่าอยู่อดงามเลยว่าซัดเห็นอยู่ในคลิป
งาม
เออ
เหลือแต่หุ่น
เออ งามกว่าเก่าเดี๋ยวนี้ฮะ
กระยาแล้วมันก็งามกว่าเก่า
เอ้ยอ้นเจ้าน่ะงามกว่าเก่า
เออ พี่น้องไปเบิ่งอึ้งก่อน
เจ้ากับ เออป้าเบิ่งอึ่งอ้นน้อยซื้อให้อืม
เออโดยเออสิมาอยู่
เออมาเด้อมาเด้ออืมได้เขามาฝาก ได้เขามาฝากอืม
เขางามเลยแหละ
อืม
เขาจะเข้าอีแม่เราไปเกี่ยว
อืมได้เขามาฝากให้เอื้อยเพิ่นกินนางนอม ได้ปลาปลานางนอมเพิ่นเอามาให้เด้อมาให้เอื้อยอ้นเพิ่นพอดีลาบแล้วปลานี่ลาบกินแซ่บบ่ต้องปิ้งผักลาบแล้วสัวเอิงเด้อเด้อพี่น้องเด้อใส่หอมใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น
บ่ฟังเอ้ยซื้อมันยังแพงอยู่
นี่ หอมห่วยๆกินบาทนี่ซ้ำสิกินบาทนี่มามามากินกันพี่น้องแซ่บแท้แซ่บว่า อืมจั่วเอิง
คนยังดีมั้ยนี่
มามาพี่น้องบัดนี้มาเด้อมาเด้อกินต้มอึ่งแม่ไข่นะแม่หมอนเด้อแซ่บแซ่บเด้อจ้า
แกงเท่าไรนี่
มามามากินน้ำกัน อร่อย กินหาโต
มาไหมเฮ้ย
กินรส
เมื่อวานนี่ญาติกันมื้อนี้บ่ได้ญาติแล้ว
มาอยากกิน อะสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มามา
สบายดีจ้า
แซ่บแซ่บต้มอึ่ง
อืม
ต้มอึ่งแม่ไข่
อ่าอีแม่ใส่หมกเพชร
ใส่พริกได้
โทษ ลูกสาวเขาจะกินได้บ่
คอยต้มสั่วเด้ใส่พริกใส่ข้าวคั่วซื้อมาหาต้องต้มกินโลดได้ถ้าบ่ต้มมันไข่ออกหมดพี่น้องเอ้ยต้องกินโลดถ้าอยากกินไข่นะป้าต้องสมาแซ่บแท้อันนี้
โอ้ยนำบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเอ้ยกินน้ำแม่ก็พอแล้ว
อืม
อืมได้แล้ว
แซ่บเนาะ
อืมอืมอืม
แซ่บมา
อ๋อ
มาแม่น่า
มาแม่
ตาบริวาร
มาแม่นะ
อ๋อมันนั่งเบิ่งมันอีหยังเลยมันดิ้นอยู่ มันได้สอยมากินมากินมากินเข้ามาเข้ามาแห้งแซ่บกว่าเมื่อวานนี่อีกมื้อนี้เนาะ
อืม
เออ
กินตำลังก็ได้ดอก
ต้มมื้อนี้แห้งแซ่บกว่าว่านนี่
เอาบ่ลูก
มาตามหลังตามลิงมากินโลด
เอาตั้งมานั่งนั่ง
ต้อง
ตำลังก็ได้ดอกเอาสบายดีพี่น้อง
เฮียไม่เฒ่ารวดนะ
นี่มาตังมานั่งนี่
กินรถนะกินรถนะเอากินกล้องนี้
มันเลยแซ่บแต่ อืม
ไก่ผดวะ
ผักอะไร
บ่ไกลดอกเฮ้ย
นี่ตอนนี้พอดีงาม
มันเห็นมาทุกคน
อืมสุดยอดพี่น้อง
ปีละครั้งเถอะ
อืม
เริ่มถือแล้วคอยถ่ายมันหอดโลหกสิบกว่าจะสิซื้อ
มืออื่นนี่ยันถือกว่านี้อีกมืออื่นนะซื้อก็ซื้อมากินอีกมืออื่น
อีแม่ซื้อข่อยก็บ่ซื้ออีกบัด
ซื้อมาปี
กินน้ำแม่ก็พอแล้ว
ซื้อยังกินน้ำข่อยนะ
อีแม่เราเห็ดคลิปกินอยู่แล้วพี่น้อง
อืมแซ่บเลยนัวดีนะแซ่บไปสมไปไหนลืมเอาอันไปเอาสมจิ๋วมาใส่เลยอืม
หนึ่งติ้ว
อืมขมติ้ว
อยู่หลุมนะมืออื่นนะเขาเจ้าก็ใส่กว่าลูกเคยไปเอาตี
ลืมไปเอาสมจิ๋วมาใส่ไปเก็บมาไว้เด้อสมจิ๋วเด้อมาอื่นเด้อ
ภาคทางนี่ก็มีอยู่ภาคทางทำไปก็ได้อยู่ยากดอกเอาอยู่มากเลย
เออต้มเปื่อยคักเลย
อืมเนาะ
อืมคักคักคักแล้วมันมีผักแพรวใส่
เอาแพรวปลูกก็บ่เกิดเนาะเอาแพรวคือเฮือนเจ้าของงามบ่งาม
อืมไปเก็บมาเมี่ยงอื่นเมื่อเก็บมาเมี่ยงก็เก็บมาไว้ใส่ต้ม
เขาเห็นน่ะนะผักสไลด์นะงาม
อะไรไปใส่แกงเห็ดคือเห็ดอะแกงไข่ออมกบออมเขียดกะคักผักสไลด์นะ
ไม่อยากอะนะจักรจันทร์นี่แกงได้บ่ฮึแกงใส่ผักหวานได้บ่แม่เจ้าว่า
ไม่ก็จันจะไปแกง
ข่อยสิเฮ็ดเมนูแปลกนะข่อยสิแกงจักรจันทร์แกงจักรจันทร์ใส่ผักหวาน
จักจักกระจันมันจะมีรสชาติอิหยัง มันไม่ได้มีอิหยังในท้องมันมันไปแพ้อืม
ก็จะไปซื้อ
สองร้อยตัวก็ยังบ่อิ่มนะ
บุโทรหาสาวอู่คนสะอาด
จักรจันทร์ มันมันน้อย
ไม่ได้นะ
บ่คือจิหล่อ
ในท้องมันไม่มีอหยัง
เออ
มันไม่แซ่บ
มื้อน่ะทอดกินมันสองสองร้อยตัวพู้
มีแต่ป่นอย่างเดียวแซ่บ
สามร้อยตัวก็ยังคือก็ยังเบิดจิหล่อแม่สิเบิดนะเจ้าบ่ได้เบิดได้จิหล่อ
จะคนก็ จะคนนะ
เอา
มีแต่ป่นเอา
โตไปนั่งกินน้ำบ่มันน่ะ
สองร้อยตัวไหนอืม
อืม
นอนกินนั่นแหละ
ถามมาจากคน
บอกแน่ว่ากินบ่อิ่ม
อืม
คือวันไหนกินผู้เดียวสองร้อยตัวกินไหว
ก็นั่งกินน้ำกันนัดมื้อนั้นกันจ้ะ
บ่ธรรมดามันก็สีนั่นนะ
บอกมันแซ่บ อืม
มันก็สีฮู้จักว่าอิ่มอิ่มอะนะ
คนน่ะลวกผัก ลวกดอกกระเจียวกินกับผลแม่จะจันน่ะผัก
อันนี้คือเก่า
โจกกระเจียวมันแงะเนี่ย
ทอดมาเท่าไหร่กระเบิดทอดมาเท่าไหร่กระเบิดโอ้
มันอย่างเงี้ยก็ล่างก็ดีเนาะ ล่างก็ดีเหมือนกันนะ
มันโป่งมันมา
แป๊บเดียวหนาพ้นอีกแล้ว
ย่างก็ดีใส่น้ำเกลือ
เซ็งละบัดนางลุงผักเย็นสองแล้วแม่จักหน่อยกะก็หาแล้วบัดนี้ร้านเจ้า
พักกับคนเลยหลังสงกรารพอแล้วค่ะ
อืมนั่นล่ะ
หลังสงกรารก็พักเลย
ไปสามเดือนแล้วบัดไปไปนอนเนาะอยู่นอน
หอนเดือนเก้าเลย
มันเก่ามันซื้อกระโปรงมันใหม่ค่ะ
บอกพอแล้ว
หืม
พอก่อนอิ่มอิ่มไปเลยลูกใหญ่
พอแล้ว
ข่อยกินชื่อแล้วข่อยไปอยากเขาแล้วข่อย
สองตัว
อยากเขาแล้วก่อน
โซ่ข่อยอืมข่อยปั้นแล้วมันคำ
แซ่บไปเลยอืมแซ่บแซ่บยอดพี่น้อง
ไม่ได้อึ่งเดี๋ยวเขาได้อึ่งเนาะเปิดปัน
เกิดเขาลังไปบางคำเนี่ยมันก็หลายหลุมอยู่จะค่ายทหารกรรมการอยู่ที่เนี่ย
อืมก็น้องอื่นอยู่ทางนี้
น้องจากน้องบ่มันเป็นน้องใหญ่บ่
อืมเป็นน้องนะ
นี่น้องเลยลองลงไปหันกับน้องอึง
อืม
ทางลงไปหาเห็ดอ่ะ
ไปจ้างกันละลายที่ท่านกัน
ทางไปหาเห็ด มันจะเคยลงไปแล้ว
อ่ามาลงไปจะได้ไปหาเห็ดไปหมดเลยแถวเนี่ยนะ
ไปถึงไปใด
โอ้โหน้องการอื่นนะบนพัทวันแล้วไปก้านนะไม่ใช่ทางค่ะแล้วไปก้านนะ
หูอีกมัน
อืม
คืนแล้วเราเราบ่ได้รู้สึกหยังมันเป็นจิหรี่คืนไปไม่เท่า
เราบริชวนใครไปเราไปผู้เดียวเราโหลดได้อะ
เอาก็บ่ได้อย่างมาจอบตามเมืองลาวเนาะก็คือ
เราได้สองโลแล้ววะก็ให้ไปเถากินไหนแล้ววะ
ไปผ่านแล้ว
หึ
แล้วก็บ่ได้ออกมาเลยเขาเจ้าก็ออกมาอยู่พายุคืน
ฮะ
พายุคืนเจ้าก็ออกมาอยู่
อยู่เราก็ญาติเราสิออกมา
ก็จะออกยังของอยู่ในห้องเลย
พายุบ่มาคืน
บ่
พายุบ่
อยู่ในห้องแล้วก็จะออกมาให้ยังบอกก็ปิดโทรศัพท์โทรศัพท์ผ้าแตกตึมตึม
จะหัวควันไม่เฒ่าอยู่ผู้เดียว
บ่ก็บ่ได้หัวควันแล้วเราแล้วจะอยู่ในเนาะว่ะ
คอยห้อน
คือมีจิหรี่อยู่
ไฟผ่าดับคอยห้อน
เอา
คอยจะใช้ตู้คอยจะยุ่งเขา
เขาเล่นมาพาแตกตึมๆว่าเขาย่านสิได้โอ้ยเมื่อคนเลิกกินเลยเจ้าวะเจ๊ขาวหัวขวัญข่อยผ้าแตกคนเล่นปลี
จะได้บัตรให้ผ้ากระดับอีกบัตร
อืม หัวขวัญเรานั่งเฉยแล้วเราบริยานผ่าแตกเลยเจ๊ขาว
ไฟฟ้าดับกินเบียร์บ่ได้แล้ว
เอาแต่เก่ากับบอย่านเหมือนกันผ้าเหลืองผ้าดำบ่ได้ย่าน
พ้นพ้นน่ะบริลายเท่าใดเด้อพ้นน่ะเนาะ
คนเราเดียว
มาเอียฝน
จนมันจนมันสีผ่าหัวจังหนึ่งหูจึกว่าย่าน
โอ้จะมันสิฝ่าหัว
เอามันเห็ด มันลงกับต้นไม้กระขางเลยมันบ่ย่านเนาะ
อิ่มนะ
กลางกบ
อืมอิ่มเลยแต่ร้านหนึ่ง
ยังมาแขะย่านผ้าผ่าเลยบัดย่านเลยบัดแต่เก่าในผ้าแตกบึ้มๆเฮาย่างหาก้านหาหยังไปแล้วบ่ได้ย่าน
ผ้าแตกเด้อไฟสาบานยังไหวไฟสาบานยังไหวเลยญาติเลย
จนมันสิผ่าหัวเลย บ่บ่ได้สาบานนะบ่ได้สาบานนะมันลงทับตานั่นแหละ
อยู่ต้นไม้ใหญ่นะย่านนะ
เอาไป
เออ
อืม
ต้นไม้ใหญ่แบบถ้าเป็นกลุ่มมันจะไม่ยาก
สาบานให้ผ้าผ่ามาสั่น
มันจะผ่าแบบต้นไม้เดี่ยวๆด้วยว่าที่โล่งๆเลยที่อยู่ ตอนกูเลยเลยผ่าผ่าผ่าป่าเข่ามันกำลังมานน่ะกูแล่นนะเป็นคลองลงไปเลย มันผ่าไกลๆเนาะ
แต่เก่ามันก็มันเกือบมันจะไกลเติบมันมันแห้งแสงแห้ง
มันแจ้งบ่ได้มันลงเบิดบัดที่เลย
อ้าวกินขักแล้วมันเนี่ยกินอิ่มขักแล้วมันเนี่ย
แต่ว่าใกล้ๆมันบ่รอดแล้วต้นไม้นี่
อิ่มอิ่มอะเออ
เออนั่นแหละ
เมื่อวานเนี่ยบ่อิ่มบ่ได้พี่น้อง
เพราะว่ามันเอ่อ
ญาติ
ญาติกัน
มันมีตลอด
กัน
กินอื้อเมื่อวานเนี่ย
มันบอกคนอยู่เตียงนาตายจนคนอยู่เตียงนาหรือรอดคนอยู่ไหนบ่รอด
มันบริญาติเลย
มันนี่คักแล้วซาใจแล้วมันเนี่ย
แต่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยตาย
แม่จักโตเราขอยกิน สองโต
เอาแล้ว
สองหรือสามเลย
ปล่อยสามตัวเลยนะ
สามคือกระดูกขึ้นหน่อยกว่าหันบะพ่อหรือคุ้มตัวอยู่อะพ่อละอิ่มนะ
ตามห้างโซคุณห้าง
ไปดูนะแล้วผมขอกินจนหมด
มีคนชวนไปกิน
เจ้าพระถิ่มลายกลัวผม
ตายแล้วกู
ไข่อ่อนไข่แอนเจ้าก็บอกกิน
ผมมีคนชวนตู้นะ
ข่อยไปกินบริเซีย หัวมันข่อยก็กิน
มีคนชวนไปแล้วนะโอ้มีคนชวนอีกจานก็มีอยู่
ตัวนี้บ่มีไข่อืมตัวหัว
ก็ไม่ไข่น่ะเติมสามตัว
อะไรเลย
ตัวถูก
เก้าสิบเลยนะสิบ
มามาหนังคุณเนี่ย
เอาละแม่เขายังไม่ทันอยากกูละเด็กๆกูละ
แค่แค่ที่มึงแม่แค่แค่ได้ยัง
วันยังไม่ทันอยากยังไม่อยากหรอก
ลมมาแล้วบัดนี้โอ้ยมีแห้งเด้
ฝนที่ตกแล้วมัน
คนที่โตะอีกเด้อมันนี่เด้อพี่น้องเอ้ยมืดครึ้มอยู่นะโตะอีกแล้วมันนี่ไฟฟ้าดับอีกแล้ว
บ่มันอันมันตกเบิดอืมเวียดนามมันเป็นเดือนหกเลยนะเดือน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดือนเมษาอะไร
มันลงเออ
เอาสื่อสารมาตัดแก๊สเผื่อไว้
ไปฝากไว้เด้อไฟฟ้าดับเด้อ
บ่ดาวยังเป็นผ้าอยู่แล้ว
กินยังไงกินไปเสียกระเพาะ
ยางเต็มผ้าอยู่
กินหมักหมี่ปะ
อืม
หมอไม่ยังกระเพาะ
พอแล้วเฮาก็อิ่มแล้วเลย
แซ่บแซ่บแซ่บยายมอนต้มให้กินเต็มหมักเด้ออีหล่าเด้อ <laughs> เม่นก็มา ต้มมาดึงให้ลูกให้หนูกินเด้อเพิ่นว่า แม่มอนต้มให้กินเด้อลูกเด้อ
ต้มให้กิน ต้มให้เบิ่ง
จะได้กินไม่ได้กินสะใจเมื่อวานเพิ่นบ่สะใจเพิ่นกินวานนี่นะมันน้อย มันจะสะใจหรือบ่บัดนี้อิ่ม <laughs> ลูกเบิ่งซื่อๆลูกอิ่มแม่เป็นอิ่มเป็นคนอิ่ม <laughs> นะกินนี่ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อทุกคำคอมเมนต์ขอมกขอบใจเด้อทุกสิ่งทุกอย่างแม่มอนขอบใจหมดทุกผู้ทุกคนสิ่งดีๆให้แม่มอนเนาะอย่างใดก็ขอให้โชคให้ลาภถือหวยลอตเตอรี่เด้อสิ้นเดือนแล้วเด้อโอเคบาย